เราต้องรีบทำสงครามแล้วไป เออเออ ติดติด ติด ไปลง ลงตุย เราทำไม่ได้เราต้องสู้ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เอาไป อ๋อหนานี้อ้าลงไม่ได้แล้ว รีบไปเลย ตอนนี้เรากำลังจอดเครื่องบินอยู่บนกลางอากาศ เราต้องรีบทำสงคราม ไป ไม่น่าเลยเพื่อน นายมาตายอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ตายได้ น้อยแกทำเพื่อนฉัน ว้ายอะไรมาจากไหนเนี่ย เนี่ยละกาแค่แกฆ่าเพื่อนฉัน เพื่อนฉันตกลงไปพอดี ฉันต้องยิงซะหน่อยแล้ว ไม่ตายว่า นี่นี่แกแก ยิงไม่ออกเลยเนี่ยปืนแล้วปืนก็ตก เขาเนี่ยแหละแกตายแน่ เออ เดี๋ยวนะ ฉันไม่มีกระสุนอู้ ตัวขาดเลย แกฆ่าเพื่อนฉันเพื่อนฉันตาย โอ้ยระเบิดโอ้ย ไป ฉันไม่รอดแล้ว หยุดเวลาเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ฉันจะยิงนิวเคลียร์อันนี้ออกไปให้มันไปโดนเครื่องบินนั่น
ส่งฟรีทุกวันส่งฟรีทั่วไทยที่ลาซา
เออฉันยกมันนี่มาแล้วโอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยมันหนักเหลือเกิน แค่นี้ก็พอได้ละ เรา ต้องกำจัดพวกนั้น เขียวหันหันไปทางด้านทิศตะวันออกเพื่อหาเหยื่อรายต่อไป แล้วต่อมาเขียวก็ได้เจอเหยื่อ เฮ้ไอ้เขียวไอ้เพื่อนทรยศเดี๋ยวต้องรีบเตือนตัวตายได้แล้ว ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอืม ไปเลย ฮะ กระสุน ไปเลย อืม โอ้ย ว้า เขียวก็ได้ชนะในไม่กี่นาที คนนี้แหละแกตาย แกนี่แหละไม่ได้ตาย ตายอู้ เขียวยิงเครื่องบินรบต่างๆ เช่น ยิงให้ยิงให้ปืนแตก หรือไม่สามารถยิงได้ หรือทำให้เครื่องบินตก ลา สงครามนี่กว่าจะเสร็จ แต่อีก แต่อีกสามล้านปี สามล้านปีก็บ้าแล้ว ฮะ ไอชีชีไอชีชีบ้านแกสิ แล้วเขียวก็ตกลงมา อุ้ย ยิงขนาดนั้นไม่ได้แล้ว เราจะขึ้นไปแล้ว เออ สงครามก็ได้กลับแล้ว ฉันกลับคอนโดดีกว่า